แต่แล้ว เรื่องมันก็ได้เริ่มต้นขึ้น มีเสียงแปลกๆเกิดขึ้น ลูซี่ เธอเริ่มรู้สึกปวดหัวอย่างรุนแรง โดยไม่ทราบสาเหตุ เธอจึงได้บอกให้โทบี้นั้นจอดรถก่อน
โทบี้ฉันไม่ไหวแล้วโอ๊ยฉันปวดหัวเหลือเกิน
แต่เมื่อจอดรถแล้วก็เหมือนกับว่า อาการของลูซี่นั้นจะไม่ดีขึ้นเลย เธอกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ก่อนที่เธอนั้นจะเปิดประตูออกไปและรีบวิ่งลงรถไป ลูซี่วิ่งหายไปในความมืดท่ามกลางป่าเปลี่ยว โดยที่โทบี้นั้นลงรถตามเธอไปไม่ทัน
โอ้ลูซี่ เธอจะไปไหน รอฉันก่อน
โทบี้ไม่กล้าเดินเข้าไปในป่า เขาพยายามเดินตามถนน เพื่อตามหาลูซี่ โดยเขาได้พยายามตะโกนเรียกหาเธอ
ลูซี่ เธออยู่ที่ไหน เธอออกมาได้แล้ว ถ้าเธอยังไม่ออกมาอีกล่ะก็ ฉันจะไปแล้วนะลูซี่